ตัวอะไรครับผม
กิ้งก่า
กิ่งก่า อีกัวน่าหรือเขาเรียก
มันอยู่บน
ใช่สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษคืออะไร
มันมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ไหนเต่าอยู่ไหนขอดูเต่าหน่อยสิให้ป๊าป๊าดูเต่าให้ป๊าป๊าไม่เห็นเลย
โอ้เต่าว่ายน้ำ
เต่าว่ายน้ำอยู่ไหน
ดู
ว้าวเต่าชื่อเต่าคองูลูกอันเนี้ย
เต่าคองู
ใช่คอจะยาวมากเลยเหมือนงูเลยเหมือนนะ คอเต่ายาวไหม
มันก็เป็นมันมี
ใช่อ่ะดูต่อไปอันต่อไปคืออะไร อีกอันหนึงคืออะไรไปดูซิ ตรงนี้คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ยดูสิ อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ย
จระเข้
จระเข้ภาษาอังกฤษคืออะไร
ครอกระดอย
Crocodile Crocodile มีกี่ตัว
สี่
นับดีๆมีกี่ตัว
สองตัว
Crocodile หลับอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หลับอยู่ นี่ไงหลับอยู่ เนี่ยว่านี่ว่ายน้ำอยู่เลย
เหรออีกตัวนึงว่ายน้ำอยู่เหรอ
ใช่
Crocodile สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวที่ไหนเล่า
เนี่ยสีเขียวอยู่ทางนู้นเหรอ
เหรออุ้ย Crocodile ขยับด้วย มังกรกลัว Crocodile ไหม
นี่เต่า
อันนี้เต่าตัวใหญ่ไหม โอเคป่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยพ่อขึ้นไปดูนี่สิมังกร อันนี้ คือตัวอะไรเนี่ยอันนี้คือปลาตีนขึ้นไปได้ขึ้นได้เลย ดูสิปลาตีนใช่ดูปลาตีนนี่สิ
ไม่ดูหรอ ไปดิน
ขึ้นไปเลย
ดูหน่อย
ใช่ปลามีตีนลูก
จะ ดูเนาะ
ปลามันขึ้นต้นไม้ได้ด้วยรู้ไหมมันมีตีนเนี่ยเห็นไหม
ดู
เนี่ยมันก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมล่ะเนี่ยมันเดินมันขึ้นต้นไม้ได้ด้วยนะเห็นไหมดูขึ้นต้นไม้ด้วยนะ
ทำไม
ใช่
เฮ้ยตัวนี้ดูตัวนี้
ใช่
มันทำอะไรนะ
มันขึ้นต้นไม้ลูกมันหาอาหารไปลองเดินเดินไปอีกสิมีอะไรอีก
อ่าฮะ อุ้มดูเนาะ
เนี่ยนี่ตรงนู้นก็มีเนี่ยไปดูอีกสิ เนี่ยใกล้ๆเยอะแยะเลยปลาตีนไปอีก มีไหมมีเยอะไหม
เยอะ
เยอะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมปลาตีนเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นทางลง
ใช่ทางลงลงเลยไปบายปลาตีนด้วย โอเค let's go ทีนี้เป็นบ่อเต่าอันใหญ่เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลูก อันนี้คืออะไรครับผม
เต่า
เต่ามีปลาด้วยไหม
อุ้ย บ้านเต่า
บ้านเต่าด้วยเหรอมันก็ชอบเต่าไหมลูก เต่าภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
อุ้ย นี่ นี่เนี่ยนั่นอยู่ข้างใน
เต่าภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
โอ้โห
พูดดีๆเต่าโทโถเก่งจริงๆเลย
เต่าโอ้โห อุ้มดูอยู่ อะไรอุ้มดู
นี่ไงอยู่นี่ก็เห็นเนี่ยเต่าว่ายน้ำไหมเห็นไหม เต่าว่ายน้ำเห็นไหม โอ้เต่าว่ายน้ำด้วย
มังกร อันนี้มังกรจมใช่ไหม จมหลัก
ใช่ไป let's go ไปข้างบนต่อมีอะไรอีก ดูนี่มีอะไรอีกนะอันนี้มีเต่าแก้มแดงเต่าหับเต่าเหลือง อันนี้คืออะไรเนี่ย
เต่า
นี่ไม่ใช่เต่านี่เป็นปลาหรอก
ปลา
โอ้ยดูกันเด้อมีปลาอะไรบ้างเนี่ย เต็มไปหมดเลย
ดู
เขาไม่เขียนชื่อปลาหรอก โอเคไป let's go อะไรนะ โบ๊ทโอ้เก่งจริงๆเลย ภาษาไทยคืออะไรเนี่ย ภาษาไทยคืออะไร
เสือ
กระดานโต้คลื่น
น้ำเบอร์ขึ้น
ใช่ไป let's go เข้าในซูอควาเรียมดีกว่า โอ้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 สไลด์ลงมาแล้ว โอเคไป
เอาไหม
อันนี้อะไรต่อเนี่ยอันนี้เป็นปลาคราฟ นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นเหยียบดูได้ ขึ้นเลย โอ้
ไม่มีนมปาก
ไม่มีหรอกนี่ปลาอะไรหรอก
มันกัน
อ๋อเหรอมันปลาคือปลาอะไร
ปลาคาร์
ปลาคาร์ฟโอ้เก่งจริงๆเลย
นี่ก็มีที่ยืนหรอก
ใช่ไป let's go ถึงสิกระโดดลงมาเลย ไป let's go นี่เข้าไปเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย เชียงใหม่ซูอควาเรียม เชียงใหม่ซูอควาเรียม อันนี้คืออะไรนี่คือปลาทอง ภาษาอังกฤษคือ gold fish ใช่ไหมปลาสีทองใช่ไหมเนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้ครับ อันนี้คือปลาอะไรเนี่ย ปลาสตือ ตัวใหญ่มากเลย